ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเอาไว้ว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิลา กยิลาเถนังปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทังกยิลาทะ สุโขปุญญัสสะอุจจโย แปลถอดความว่า ถ้าหากว่าบุคคลจะกระทำซึ่งบุญไซ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆควรทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ จะทำอะไรก็ตาม ทำให้เกิดความคุ้น ทำบ่อยๆ สำคัญที่สุด ต้องเห็นประโยชน์ ของการทำสิ่งนั้น คือสร้างความพอใจในสิ่งนั้น ถ้าเราพอใจทำแล้วมีความสุข หนึ่ง เป็นความสุขของเรา สอง เป็นความอิ่มหนำสำราญและเป็นความสุขใจของคนอื่น สาม เป็นการทำให้ผู้อื่นนั้น สังคมโดยรอบตัวมีความปลาบปลื้มและเป็นสุขใจ นั่นเรียกว่าความสุข เรียกว่าบุญ การสั่งสมบุญเช่นนี้นำสุขมาให้ คิดคาใดก็มีความสุขเสมอเสมอ เหมือนโครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด โดยความดำริของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โดยความกรุณาของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ริเริ่ม ดำริ จากโควิด สิบเก้า ที่แพร่เข้ามาแพร่เข้ามาแพร่เข้ามา จนกระทั่งรอบๆวัดไตรมิตรวิทยาราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มีความเห็นว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้เปิดวัดเช่นนี้ เดี๋ยวโควิดมาติดพระติดเณรติดญาติโยมจะอิลุงตุงนังกันเป็นใหญ่ ก็จึงมีโครงการปิดวัด โดยการที่ มีอาหาร ถวายพระภิกษุสามเณรหนึ่งมื้อทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ต่างๆถวายพระภิกษุสามเณร และก็ จัดเลี้ยง บรรดาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ วัดไตรมิตรวิทยาราม โดยจุดประสงค์ว่าอยู่ภายใต้ ร่มเงาวัดไตรมิตรวิทยารามแล้วต้องอิ่ม ไม่ลำบากไม่ทุกข์ยาก มีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้ออาทร เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่นัก หนึ่งให้เขามีความสุขเป็นบุญนะ ที่อยู่วัดไตรมิตรสองเป็นความสุขใจนะที่เรารักกันประการที่สามคนทำก็มีความสุขใจสบายใจ ทุกอย่างที่ทำ ทุกคำที่พูด จะถูกไว้บันทึกไว้สิ่งที่ดีที่สุดคือใจของเรา เพราะฉะนั้นเจ้าภาพในวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ทำตั้งแต่เปิดโครงการ จะแปดเดือน เต็มแล้ว ทำตั้งแต่เปิดโครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด หล่อหลอมกันว่า ทำด้วยความสุขนะ อยากได้บุญนะ อยากให้คนอื่นได้อิ่มหนำสำราญนะ ช่วยหลวงพ่อนะ ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ช่วยงานทั้งหมดทั้งปวง ของโครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด คุณจิตติมาสุรวีรธรรม นันไน คุณวรวรรณสุรวีรธรรม นาเตียง คุณสมใจอาจหารเจใจ คุณดวงใจ ศรีคำไทยพี่ใจ คุณนรันทร คุณนรันทร นอกจากนี้แล้ว ก็จะมีพระเถรานุเถระที่ช่วย นั่นก็คือว่า ท่านพระมหาวชิระ คุณทรายหรือคุณสมชาย ท่านพระพีรปัต ช่วยเอื้ออาทรกันอย่างเต็มที่ ทุกอย่าง รังสรรค์อย่างดีแล้ว เติมเต็มด้วยพันตำรวจเอกผู้ช่วยศาสตราศาสตราจารย์พันตำรวจเอกสุรเดชแจ้งสุวรรณ ทำทุกวัน มีความสุข มองด้วยความรู้สึกว่าเอ๊ะ พระเณรที่นี่โชคดี ญาติโยมที่นี่ทุกโชคดี คนทำอาหารตั้งใจทำ ด้วยต้องการให้อาหารนี้ มีรสชาติดี ถวายแก่เนื้อนาบุญ มอบให้กับเจ้าหน้าที่ ของวัดไตรมิตรวิทยาราม ด้วยความรักด้วยความผูกพัน เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ